ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับซื้อในราคาเก้าร้อยบาทถ้วนครับ คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านนะครับนะวันนี้เราจะกลับมาซื้อฟรีเกมกันอีกแล้ว วู้นะครับกับเว็บที่เชื่อถือได้นะครับลูก้าขับเก้าเก้า ไม่ใช่ว่ะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอีกแล้วครับกับการซื้อฟรีเกมนะครับในเว็บลูก้าเก้าเก้าเกมนะครับอืมมานี่ ไปลุยเลยดีกว่านะครับกับแมวเหมียวสีทองครับลัคกี้นิโกนะจ๊ะโอเคเรามาซื้อฟรีเกมกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อาจจะไม่ได้ซื้อแพงมากครับแต่เรามาลองดูซิว่ามันจะเออ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับซื้อในราคาเก้าร้อยบาทถ้วนครับ มาสี่ scatter ครับมาดูสักหน่อยครับ โอ้โหแล้วแมวมาอย่างเยอะเลยครับปุ๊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 บคูณสิบสี่ครับ ขอแมวแถวแรกครับขอแมวแถวแรกหน่อยขอแมวแถวแรกหน่อยแมวแถวแรก แมวแถวแรกมาหน่อยดิแมวไม่มา แมวขอแมวหน่อยแมวแถวแรกแมวแถวแรกไม่ออกโอ้โหแล้ว big win ไปเลยครับสองร้อย แปดสิบห้าบาทครับโอ้โห มาคูณสิบสี่คูณสิบหกแล้วครับ ข้าวปั้นแถวสามไม่มาไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อบุ้ม คูณสิบแปดแล้วครับ โอ้โหเสียดายซูชิครับ สองร้อยสิบหกบาทครับรอบเมื่อกี้ครับ มาอีกครับเป็นคูณยี่สิบสองแล้วครับ เราซื้อฟรีเกมมาเก้าร้อยบาทครับตอนนี้คูณยี่สิบหกแล้วครับ บุ๊บโอ้โหไม่ได้เข้าปั้นแถวแรกกับคิวแถวแรกครับไม่ได้ครับ เอาเคมาครับคูณยี่สิบแปดไปแล้วจ้า คูณยี่สิบแปดไปแล้วครับมาที่แปดร้อยสิบสามบาทอย่างสวยงามแล้วมาจังหวะนี้ออกมาเป็น สิบแล้วสิบเป็นทองได้ไหล โอ้โหไหลต่อไปครับ โอ้โหแล้วมาดีเลยครับคูณสามสิบไปที่เรียบร้อย big win ครับ super mega win อีกครับ เก้าร้อยสี่สิบบาทครับ โอ้โห หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเลยครับอุ้ยไปอีกครับเจ็ดร้อยยี่สิบครับไปอีกครับ เอาแล้วเข้าปั้นตกมาอีก ยังไงโอ้ยังได้ต่อ ยังได้ต่อโอ้โหแล้วหมดแล้วครับแล้ว big win ไปอีกครับ หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาทครับโอ้โห สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วครับอือแล้วมาอีกอือ คูณสามสิบสองเข้าไปแล้วครับ โอ้โหแล้วตัวแพงครับโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบบาท ยังอยู่ยังอยู่ไอ้หนุ่มยังอยู่ขอคิวหน่อยโอ้โห สวยๆเลยครับห้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเลยครับโอ้โหทีเด็ดนะครับ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทครับ เมื่อกี้เราซื้อมาเก้าร้อยนะกำไร สองพัน กว่าบาทนะครับแสดงว่าเราซื้อ ซื้อ พันห้าร้อย ไม่ได้ไม่พอ เราซื้อ สามพัน เลยครับรอบต่อไปครับนะ ถ้าเราจะเอาโหดต้องอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วแมวออกมาดีเหลือเกินนะครับเมื่อกี้แต่ไม่ได้อะไรนะเพราะว่ามันเป็นการซื้อฟรีเกมนะจ๊ะ กลับมาครับอ้าวไม่มีแมวออกมาเลยครับไม่มีแมวออกมาอย่างนี้ ไอ้แมวไปไหนหมด เอ้าแมวมาสาม เป็นคูณแปดไปจ้าแต่ยังไม่ได้เงินสักบาทเลยครับแล้วซื้อมาแพงนะครับ สามพัน บาทครับ มาที่คูณแปดอือหือสองร้อยเท่านั้นอือหือมาที่คูณสิบครับ โอ้โหไม่ดี อยู่ที่คูณสิบตอนนี้ครับคูณสิบสองครับอือหือ เพิ่งได้มาสองร้อยเพื่อนเอาไปกันต่อหน่อยโอ้โห ข้าวปั้นดีแปดร้อยสวยครับอือหือ มาอีก หนึ่งพันแปด บาทครับตอนนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับยังขาดอีกเยอะครับ แมวมาอีกหนึ่งอ่าฮะเป็นสิบคูณสิบสี่ครับตอนนี้ครับ มาอีกแมวมาอีกทำไมไม่ได้ตังค์โอ้โห พระเจ้าครับซื้อไป สามพัน ได้มา หนึ่งพันสองร้อย อุตส่าห์แตกมาแล้วครับอาไปอีก สามพัน ครับ มาดูรอบนี้ครับโอ้โหแล้ว scatter มาแค่สี่อันอีกแล้วอือหือ มาดูรอบนี้อาหามีแมวมาหนึ่ง ขอซูชิแถวแรกซูชิไม่มี ซูชิไม่ออก อือหือ เอาแมวมาอีกสองครับเป็นคูณแปดจ้า คูณแปดจ้าแล้วแมวมาอีกสามเลยครับอือหือแต่ยังไม่จ่ายตังค์สักบาทเลย อุ้ยแมวมาอีกเพียบเลยครับ สี่ครับอือหือ เปลี่ยนเป็นสลับเป็นสิบอือหือไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหข้าวปั้นแถวสองสวยงามครับ สองพันหนึ่งร้อย อุ้ยเลยยังอยู่ยังอยู่ไปอีกพันสาม อู้หู พระเจ้าครับดอกนี้เน้นๆครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทครับยังเหลืออีกสี่ free game ฮะ มีกำไรในดอกนี้ครับนี่ครับแจมแจมคูณยี่สิบสี่ ข้าวปั้นเอ้าสวยเรียกมาด้วยเอ เป็นเจซะงั้นครับ ตอนนี้มาที่ สี่พันสองร้อย แล้วครับอู้สวยครับจังหวะนี้อู้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเลยครับโอ้โห โอ้โหแล้ว big win เลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับ mega win ครับ อู้สวยครับคูณยี่สิบแปดครับ โอ้โหแมวมาอีกหนึ่งครับเป็นคูณสามสิบครับ ได้มาอีกครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับเป็น หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแล้วครับเหลืออีกหนึ่ง free game รอบสุดท้ายครับ ยังไงยังไงออกมาดีด้วยแล้วแมวคูณไปอู้ สองพันหนึ่งร้อย อุ้ยแล้วออกมาเป็นแมวอีกคูณไปอีกอู้หูย โอ้โหเลขสวยมากครับเลขสวยมากครับ สองพันหนึ่งร้อยแปด บาทครับโอ้โห super mega win ครับ แล้วดูนี่ครับแล้วมาดูช็อตนี่ครับสวยๆครับการนับเลขอย่างนี้ครับโอ้โหซื้อไปเข้ามา สามพัน บาทครับได้ไป แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทพอดีเป๊ะๆถ้วนๆครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับอู้เลขโคตรสวยครับนะโอ้โหกำไรมหาศาลจากแมวครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับนะเออโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ